สวัสดีครับหมอเก่ง Channel นะครับเช้าวันนี้ หมอเก่งจะพามาดูต้นองุ่นนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการริดใบแล้วก็ งดน้ำไว้นะครับ หลังจากเราริดใบ 7 วันนะครับ มาดูว่ามันจะให้ผลผลิตไหมครับ รอบนี้นะครับ ตามหมอเก่งมาเลยนะครับริดใบเสร็จแล้ว 5 วันนะครับ ยอดก็เริ่มที่จะแตกแขนงออกมานะครับ เรามาดูว่า มันจะให้ช่อดอกไหมครับ ตรงนี้นะครับ ลักษณะคล้ายๆเหมือนช่อดอกนะครับ เดี๋ยวซูมเข้ามาดูใกล้ๆนี้ครับ ตรงนี้นะครับ ถ้า สมบูรณ์แข็งแรงดีก็จะกลายเป็นช่อดอกนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตุ่มๆตรงนี้แหละครับ นี่นะครับ ช่อดอกองุ่นนะครับ เรามาสำรวจดูว่ารอบนี้จะได้เยอะไหมครับ เพราะว่าเรา เต็มที่นะครับ รอบนี้นะครับ ใครกด Subscribe ช่องหมอเก่ง Channel 1,000 ท่านแรก อดใจรอนะครับ อีก 85 วันได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับช่อดอกองุ่นนะครับ หรือว่าถ้ามันไม่เป็นช่อดอกก็จะกลายเป็น มือนะครับ เป็นมือตรงนี้ แต่คิดว่าน่าจะเป็นช่อดอกนะครับ เดี๋ยวไปดูช่ออื่นเรื่อยๆนะครับ ช่อนี้นะครับ นี่ครับ ไหนล่ะครับ นี่ เดินดูเรื่อยๆนะครับ ดอกองุ่น ใบอ่อนกำลังแตกช่อตาออกจากข้อนะครับ นี่ครับ มารุ้นช่วยกันนะครับ ว่ารอบนี้จะได้ 1,000 พวงหรือเปล่า ตรงนี้นะครับ เอานี้นะครับกำลังแตกช่ออ่อนเยอะเลยนะครับ แตกใบอ่อนส่วนใหญ่มันก็จะมาพร้อมกับช่อดอกนะครับ มารุ้นช่วยกันนะครับ 1,000 ท่านแรกที่ Subscribe ช่อง ติดตามช่องหมอเก่งนะครับ อีก 85 วันถ้าสำเร็จนะครับ ถ้ามันเป็นดอกนะครับ อันนี้คือบรรยากาศ องุ่นนะครับ หลังจากเราริดใบพุนใบออกหมดแล้วครับ ตัดตกแต่งกิ่งนะครับ ได้ 5 วันนะครับ พร้อมที่จะออกผลผลิตนะครับ มารุ้นช่วยกันว่า รอบนี้จะได้ถึง 1,000 ช่อ 1,000 พวงไหมครับ เพราะว่าเรา 1,000 ท่านแรกที่กด ติดตามนะครับ ก็จะได้ องุ่นไปกินฟรีๆเลยนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เห็นช่อดอกนะครับ เห็นแต่ใบอ่อนนะครับ ใบอ่อนเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้คือบรรยากาศขององุ่นนะครับ ยามเช้าวันนี้แดดกำลังขึ้น แดดร้อนจัดมากเลยนะครับ ฝนไม่ตก มาหลายวันแล้วนะครับ ที่มุกดาหารนะครับ บรรยากาศ ร้อนมากเลยนะครับ เราก็ต้องเพิ่มเร่งให้น้ำต้น องุ่นนะครับ เพื่อเร่ง ช่อดอกเร่งใบอ่อนนะครับการบำรุงต้นหลังจากที่ต้นองุ่นกำลังช่อดอกเราก็เร่งให้น้ำนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้วัวพวกนี้นะครับ ปุ๋ยขี้วัวนะครับ เราใช้ปุ๋ยออร์แกนิกอินทรีย์เท่านั้นนะครับ ไม่มีปุ๋ยเคมีนะครับ เราไม่มีสูตรเร่งใบเร่งดอกเร่งอะไรนะครับเราเป็นตามธรรมชาตินะครับหลังจากเราริดใบเสร็จแล้วก็จะออกแตกช่ออ่อนแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ช่อองุ่นที่ช่องหมอเก่ง Channel นะครับ ก็มาลุ้นติดตามดูนะครับว่ามันจะได้ ผลผลิตไหมครับรอบนี้ครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าตรงนี้มันจะกลายเป็นช่อดอกไหมครับ นี่นะครับ ตรงนี้น่าจะกลายเป็นมือนะครับไม่กลายเป็นดอกครับนี่ครับลักษณะของ ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยอัปเดตไปเรื่อยๆอันนี้นะนี่ครับ มันไม่ใช่เป็นช่อดอกแล้วครับก็น่าจะกลายเป็นมือนะครับมือองุ่นนะครับ ช่อนี้ไม่น่าจะได้ผลผลิตนะครับเราก็มาลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะได้ ผลผลิตไหมครับช่อนี้ครับช่อนี้เราก็มาลุ้นกันนะครับตรงนี้ครับปุ่มกระเปาะกระเปาะตรงนี้นะครับว่าจะกลายเป็น ช่อดอกไหมหรือว่าจะกลายเป็นมือนะครับตรงนี้มาลุ้นช่วยกันนะครับ นี่ครับ ต้นองุ่นนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ครับกระเปาะกระเปาะนี้ก็อีกต้นนะครับหลังจากที่เราพรวน พรุนใบนะครับริดใบออกทั้งหมดนะครับ มารอลุ้นกันนะครับว่าจะให้ผลผลิตเยอะไหมครับรอบนี้เราตั้งเป้าไว้ที่ 1,000 พวงนะครับหรือว่า 1,000 ช่อนะครับ อันนี้คือต้น องุ่นนะครับ เนี่ยลำต้นใหญ่มากเลยนะครับอายุก็น่าจะครบเกือบ ปีพอดีนะครับเดือนนี้ กรกฎานี้ก็จะครบ1ปีพอดีนะครับหลังจากที่ได้ปลูกนะครับเราก็มาไว้ลูกรุ่นแรกนะครับที่ไว้แบบจริงจังนะครับอันนี้คือ กิ่งของต้นองุ่นนะครับเห็นไหมครับเรา ไว้แบบทรงก้างปลาอาจจะก้างปลาคุขะนิดนึงนะครับ นี่เราพุนใบเพิ่งเสร็จไปนะครับได้ประมาณ5วันแล้วเรามาลุ้นอีกครั้งหนึ่งว่าจะออกผลผลิตได้เยอะไหมครับ นี่นะครับคือต้นองุ่นนะครับที่สวนของหมอเก่ง Channel นะครับลักษณะของกิ่งองุ่นนะครับหลังจากเราพุนใบไปแล้วนะครับอย่าตกใจนะครับเห็นแต่ก้างแบบนี้ นี่แหละครับ เรารอมันจะออก ใบใหม่พร้อมกับช่อดอกนะครับที่จะแทงช่อดอกนะครับแทงใบอ่อนใหม่พร้อมกับช่อดอกนะครับ
ก็กำลัง
อันนี้คือบรรยากาศสดๆเช้านี้นะครับที่ช่อง สวนองุ่นหมอเก่ง Channel นะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel ขอบคุณมากๆครับบ๊ายบาย